นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คราวนี้ว่าตามนะครับ อิมานิ
นี้
มะยังพันเต
ยังพันเต
บังสุกูละ
มังสุกุระ
จิวรานิ
วรานิ
ภัตตานิ
ปัตตานิ
สะปะริวารานิ
อปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
มานิ
บังสุกูละ
สุกูระ
จิวรานิ
อิวานิ
ภัตตานิ
ปัตตานิ
สะปะอานิ
ปัตตานิ
สะปะริวารานิ
ปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
คันหาตุ
อัมมหากัง
นาตัง
ทีฆรัตตัง
อิกรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
พระบังสกุลจีวร
ที่ดิน
ที่ดิน
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายแด่พระศาสนา
ถวายแด่พระศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
ความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ถวายผ้าป่าแล้ว ยกยกยกเล่มมาเลย
อืม
ต่อต่อเลยครับต่อต่อครับต่อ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 กันเลยครับ ต่อต่อกันเลยครับต่อต่อ อันนั้นยกครับคนนี้ ยกครับคนยกก็เป็นพิธีอ่ายกก็เป็นพิธี
ร่วมกัน
อ่าต่อต่อต่อกันต่อต่อคนต่อต่ออ่าได้พระไตรปิฎกแล้วเอาเอาอีกเล่มอีกเล่มนึงเอา อ่า อืม
สาธุ
เอาคณะพระป่าถวายของเลยครับเชิญครับเชิญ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  เอายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะครับ <laughs> รับกุศลรับกุศลทุกคนทานข้าวทานข้าวทานน้ำก่อนครับ
มามามาไปไหนก็ไป
เดี๋ยวทุกคนรับพรนะครับรับพรก่อนครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สุขิเทคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณหลวงพ่อปุสสะ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตขีณาสพเจ้าทั้งหลาย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มีหลวงปู่สดเป็นต้นจงอำนวยอวยพรให้คุณโยมและญาติมิตรจงปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานโดยชอบสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ มีรูปสมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติทรัพย์สมบัติอายุสมบัติจนถึงสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งโดยสัมมาทิฏฐิแต่โดยส่วนเดียวโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ